ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวี วันนี้เป็นการ test เจ้าเมนบอร์ด ซี พี ยู คู่หู สามพัน มันคืออะไร มันคือเมนบอร์ดและ ซี พี ยู ที่ราคารวมกัน สามพัน บาทนั่นเอง สอง ชิ้นนี้ก็คือมี เอ พี ยู จาก เอ เอ็ม ดี ในรุ่น AMD Sempron สามแปดห้าศูนย์ กับเมนบอร์ดจากทาง ASUS ในรุ่น เอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม เอ นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็คือสามารถเล่น YouTube ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้สบายๆนะครับ ดังนั้นใครจะเอามาทำเป็นเครื่องดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube เล่น Facebook พิมพ์งาน Word Excel PowerPoint ทำงานพื้นฐานนะครับ สามารถทำได้สบายๆนะครับเครื่องนี้ และต่อมานะครับงานพื้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู ซี พี ยู จี พี ยู Z กันบ้างดีกว่า เริ่มต้นที่ ซี พี ยู Z นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเขียนว่า AMD Sempron สามแปดห้าศูนย์ เอ พี ยู with Radeon อาร์ สาม ตัวนี้นะครับเป็น เอ พี ยู ก็คือการนำ ซี พี ยู การ์ดจอ ชิปเซ็ตมารวมอยู่ในชิปตัวเดียวเลยนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า เอส โอ ซี นั่นเองนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินว่า เอส โอ ซี นะครับ ในมือถือมันก็มีเขียนว่า เอส โอ ซี เหมือนกัน นี่มาในคอมอีกแล้วนะครับ เอส โอ ซี ย่อมาจาก System on Chip นั่นเอง System ก็คือระบบ on ก็คือบนชิปนะครับ ระบบอยู่บนชิป ก็คือชิปตัวเดียวเนี่ยมันเป็นระบบได้เลยก็คือ อย่างเช่นตรงนี้นะมีทั้ง ซี พี ยู การ์ดจอแล้วก็ชิปเซตอยู่ในชิปตัวเดียวเลย ท่านที่เคยดูรีวิวเจ้าตัวเมนบอร์ด ASUS เอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม เอ นะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีชิปอะไรหลักๆอยู่บนเมนบอร์ดเลย ตรงนี้นะครับ เรื่อง ซี พี ยู ตัวนี้เป็น quad core นะครับ อย่างที่เคยบอกไปในตอนที่แล้ว quad core quad ก็คือ สี่ สี่ core นั่นเอง ต่อมามาดูส่วนของการ์ดจอในตัว เอ พี ยู กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น AMD Radeon เอช ดี แปดพันสองร้อย หรือว่า อาร์ สาม นั่นเอง การ์ดจอจากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับเขาจะเรียกเป็นรุ่น R นะครับตอนนี้ อาร์ สาม อาร์ ห้า อาร์ เจ็ด อาร์ เก้า นะครับ อาร์ สาม กับ อาร์ ห้า จะเห็นใน เอ พี ยู แต่ อาร์ เจ็ด กับ อาร์ เก้า จะเป็นการ์ดแยกนะครับ อย่างเช่น อาร์ เก้า สองเก้าศูนย์ เอ็กซ์ อาร์ เก้า สองเก้าห้า แบบนี้จะเป็นการ์ดแยก แต่ถ้าเป็น อาร์ สาม อย่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็อยู่ในตัว เอ พี ยู นั่นเอง การ์ดจอในตัว เอ พี ยู จะใช้แรมจากระบบนะครับ ก็คือแรมที่เราใส่ลงไปในเมนบอร์ดนั่นแหละ ก็เป็นแรมชนิด ดี ดี อาร์ สาม นั่นเอง และตรงนี้นะครับ clock ของตัว จี พี ยู เจ้าตัว AMD Sempron สามแปดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ ส่วนแรมนะครับ แรมตรงนี้ทำงานที่ แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เพราะว่าผมใส่แรม bus พันหกร้อย ไปนะครับ มันก็จะทำงานที่ แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอาถามว่าทำไมผมใส่ พันหกร้อย แล้วมันขึ้นมา แปดร้อย เพราะว่ามันเป็นแรม ดี ดี อาร์ นะครับ ดี ดี อาร์ ย่อมาจาก Double Data Rate นั่นเอง Double ยังไง Double ก็คือการเอาความเร็วไปคูณสอง แปดร้อย คูณสอง ได้ พันหกร้อย เห็นไหมครับ ตรงกับแรมที่ผมใส่อยู่ ต่อมาก็มาดูในส่วนของเมนบอร์ดกันบ้างนะเมนบอร์ดตัวนี้ก็คือ ASUS เอ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม เอ นั่นเอง เมนบอร์ดตัวนี้นะครับก็ไม่มีชิปเซตอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ชิปเซตมันย้ายไปอยู่ในตัว เอ พี ยู แล้วก็จะเห็นว่าช่องที่มันเขียนว่าชิปเซตนะครับ มันจะเขียนว่า เค สิบหก เค สิบหก ก็คือ codename ของเจ้าตัว เอ พี ยู ตัวนี้นี่เอง ส่วนการ์ดจอก็เหมือนกันครับ มันอยู่ในตัว เอ พี ยู แล้วนะครับ ตรงนี้ ซี พี ยู Z จี พี ยู Z ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อมานะครับ หลาย ๆ ท่านสงสัย หลาย ๆ ท่านอยากรู้ว่าเครื่องระดับเนี้ยเมนบอร์ดกับ ซี พี ยู รวมกัน สามพัน ประกอบทั้งเครื่องแล้วไม่ถึง หกพัน มันสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะทดสอบให้ สาม เกม เกมแรกก็คือเกม FIFA นะครับ เตะบอลมีใน Garena นะครับ สามารถโหลดมาเล่นได้ฟรี และเกมที่ สอง ก็คือเกม HoN นั่นเอง มีอยู่ใน Garena เหมือนกันนะครับ และเกมสุดท้ายครับที่บางท่านเคยบอกไว้ในเพจผมว่าเปิดติดก็เทพแล้วนะครับ นั่นก็คือ Battlefield สี่ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันเล่นได้ลื่นแค่ไหน มันเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีครับทีมผู้บรรยายวันนี้ได้แก่ผมอดิศรพึ่งยาและคุณวีรศักดิ์นินกัดครับ
ครับคุณอดิศรครับเกมนี้เราเฝ้ารอที่จะชมอย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับ
เริ่มต้นแล้วนะครับก็สงสัยว่าจะจบยังไงครับเกมไปแล้วครับ ฉลาดมากครับจังหวะนี้ ต่อบอลกันดีเหลือเกินครับจังหวะนี้ล้ำหน้านะครับมีธงยกขึ้นมาครับอาจจะช้าไปหน่อยครับแต่ก็ล้ำหน้าครับ
ไม่ง่ายเลยนะครับจังหวะยกล้ำหน้า
มาต้า เอาละครับกองหลังต้องป้องกันลูกเปิดเข้ามา อีกครั้งหนึ่งครับผู้รักษาประตู น่าดูจริงๆครับ เบล แม่ผมคิดว่าจังหวะนี้เล่นเกมรับกันได้ดีครับ
I will clear a path. Bring on any challenge. My demon side demands blood.
Absolutely spiffy. Contemptible. Now then, splendid.
Bring on any challenge. A fitting choice. The evil flows. Bring on any challenge. A fitting choice. My demon side demands blood. Bring on any challenge.
One of your structures is under attack.
I will clear a path. Bring on any challenge. A fitting choice. I will clear a path.
Invisibility. Righto. One of your structures is under attack. Steady on, absolutely spiffy. Contemptible. Massacre.
สุดท้ายนะครับสรุปสำหรับเจ้าตัวเมนบอร์ด ซี พี ยู คู่ สามพัน คู่นี้นะครับเมนบอร์ด ซี พี ยู สามพัน บาท ประกอบเป็นเครื่องแล้วประมาณ หกพัน บาท รวมจอเมาส์คีย์บอร์ดลำโพงแล้วไม่ถึง หมื่น บาท ผมบอกได้เลยว่าคุ้มครับ ใครที่ต้องการเครื่องไปใช้งานพื้นฐาน Word Excel PowerPoint พิมพ์งานดูหนังฟังเพลง หรือว่าเล่นเกมเบาๆ อย่างเช่น ฮอน อย่างเช่น FIFA ที่ผม test ให้ดูนี้นะครับ จัดเลยครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เห็นว่าเป็น เอ เอ็ม ดี อย่างนี้อย่าคิดว่ากินไฟเยอะ อย่าคิดว่าร้อนครับ เย็นครับ กินไฟประมาณ สามสิบ วัตต์เท่านั้นครับ พูดง่ายๆก็คือหลอดตะเกียบ สอง ดวงนั่นแหละ และสำหรับวันนี้นะครับ ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ